สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การนำเสนอข้อมูล ในรูปแบบแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่ง เราจะพิจารณาตัวอย่างที่1นะคะ จะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพก่อนนะคะ เป็นจำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 เขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะ โดยมีข้อกำหนดว่าให้รูปไอศครีม 1 รูปแทนไอศครีม 5 แท่งนะคะ ดังนั้นในวันที่ 10 ก็จะขายได้ 25 แท่งนะคะ ในวันที่ 11 นะคะ ก็จะขายได้ 15 แท่งนะคะ ในวันที่ 12 ก็จะขายได้ 30 แท่งนะคะ ในวันที่ 13 ก็จะขายได้ 20 แท่ง และในวันที่ 14 ก็จะขายได้ 25 แท่งนะคะ ถ้าเราใช้ช่องสี่เหลี่ยม แทนรูปภาพไอศครีม จะได้แผนภูมิรูปภาพดังนี้จำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 เราก็จะได้เป็นแผนภูมิรูปภาพดังนี้นะคะ โดยมีข้อกำหนดว่าให้ช่องสี่เหลี่ยม 1 ช่องแทนไอศครีม 5 แท่งนะคะ ถ้าใช้เส้นแนวตั้งแสดงจำนวนไอศครีมแทนข้อกำหนด และเส้นแนวนอนแสดงวันที่ขายไอศครีม จะได้ดังนี้จำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 โดยในเส้นแนวตั้ง จะแสดงจำนวนเป็นแท่งนะคะ ส่วนในเส้นแนวนอนจะแสดงวันที่ ซึ่งในเส้นแนวตั้ง จะถูกแบ่งออก เป็น ระยะห่างของข้อมูลคือช่องละ 5 นะคะ ก็จะได้ออกเป็น 5 10 15 20 25 30 นะคะ เราก็จะมาเริ่ม ในแท่งของวันที่ 10 กรกฎาคมก่อนนะคะ เราก็จะลาก แท่งของมันขึ้นไปให้ตรงกับ 25 นะคะ ส่วนแท่งที่ 2 นะคะ จะเป็นแท่งของวันที่ 11 กรกฎาคม เราก็จะวาด ลากเส้นขึ้นไปจนถึง 15 นะคะ แท่งที่ 3 เป็นแท่งของวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ แท่งของมันก็จะลากขึ้นไปถึง 30 นะคะ ต่อไปแท่งที่ 4 เป็นแท่งของวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ แท่งของมันก็จะลากขึ้นไปจนถึง 20 นะคะ และแท่งสุดท้ายนะคะ แท่งของวันที่ 14 กรกฎาคม ก็จะลากขึ้นไปจนถึง 25 นะคะ การหาจำนวนไอศครีมที่ขายได้ในแต่ละวัน สามารถพิจารณาจากส่วนปลายสุด ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของแต่ละรายการ เทียบกับเส้นแสดงจำนวน ดังนั้น รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของแต่ละรายการ จึงไม่จำเป็นต้องมีเส้นคั่นระหว่างรูป และไม่จำเป็นต้องมีข้อกำหนด ซึ่งแสดงได้ดังนี้ จำนวนไอศครีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 ซึ่งจะแสดงเป็นแผนภูมิแท่ง ได้ดังรูปภาพ นะคะ ถ้านักเรียนสังเกต จะแตกต่างจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ ตรงที่ไม่มีเส้นคั่นระหว่างแท่งนะคะ แผนภูมิที่ใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูล เรียกว่า แผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งประกอบด้วยชื่อของแผนภูมิ ซึ่งอยู่ข้างบน และตัวแผนภูมิ ตัวของแผนภูมิจะประกอบด้วย เส้นแสดงจำนวน เส้นแสดงรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่แสดงจำนวนของแต่ละรายการ ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป ต้องมีความกว้างเท่ากัน เริ่มต้นจากระดับเดียวกันที่ศูนย์ และระยะห่างระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป ควรเท่ากันด้วยนะคะ จากข้อมูลในแผนภูมิแท่งพบว่า เป็นแผนภูมิแท่งเกี่ยวกับจำนวนไอศกรีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม สหกรณ์ขายไอศกรีมได้ 25 แท่ง 15 แท่ง 30 แท่ง 20 แท่ง และ 25 แท่ง ตามลำดับ วันที่ 12 กรกฎาคม ขายไอศกรีมได้มากที่สุด ขณะที่วันที่ 11 กรกฎาคม ขายไอศกรีมได้น้อยที่สุด วันที่ 10 และ 14 กรกฎาคม ขายไอศกรีมได้ 25 แท่งเท่ากัน ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม สหกรณ์ขายไอศกรีมได้ 115 แท่ง วันที่ 11 กรกฎาคม ขายไอศกรีมได้น้อยกว่าวันที่ 10 กรกฎาคม 10 แท่ง และวันที่ 14 กรกฎาคม ขายไอศกรีมได้น้อยกว่าวันที่ 12 กรกฎาคม 5 แท่ง แต่ขายได้มากกว่าวันที่ 11 กรกฎาคม 10 แท่งนะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่ง อาจจะนำเสนอได้ทั้งในแนวตั้งและแนวนอนนะคะ จำนวนไอศกรีมที่สหกรณ์โรงเรียนขายได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคม 2560 เราจะสามารถแสดงในรูปของแผนภูมิแท่งแนวนอนได้ดังนี้นะคะ การอ่านข้อมูลจากแผนภูมิแท่งที่นำเสนอในแนวตั้งหรือแนวนอน ก็จะมีวิธีการอ่านเช่นเดียวกันนะคะ โดยจะพิจารณาจากส่วนปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของแต่ละรายการ เทียบกับเส้นแสดงจำนวนนะคะ ตัวอย่าง เราจะเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิจำนวนไม้ดอกที่นักเรียนชั้นป.4 ปลูกในเรือนเพาะชำก็จะได้ออกมาเป็นแผนภูมิแท่งดังรูปภาพ ซึ่งมีระยะห่างระหว่างข้อมูล คือเพิ่มขึ้นทีละ 2 นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเราก็จะมาอ่านค่าของแผนภูมิแต่ละแท่งก่อนนะคะ แท่งแรกดอกชบานะคะ ก็จะอ่านค่าได้ 9 ต้นนะคะ ต่อไปดอกบานชื่น จะอ่านค่าได้ 12 ต้นนะคะ ต่อไปดอกเข็มอ่านค่าได้ 19 ต้น ต่อไปดอกชวนชม อ่านค่าได้ 12 ต้น และชนิดสุดท้ายนะคะก็คือดอกดาวเรือง จะอ่านค่าได้ 13 ต้นนะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนปลูกไม้ดอก 5 ชนิด ได้แก่ ชบา บานชื่น เข็ม ชวนชม ดาวเรืองนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนปลูกดาวเรืองอยู่ 13 ต้นนะคะ ข้อที่ 3 ไม้ดอกที่ปลูกมากที่สุดคือ ดอกเข็มนะคะ มีจำนวน 19 ต้น ไม้ดอกที่ปลูกเป็นจำนวนเท่ากันคือ บานชื่นกับชวนชมนะคะ มีจำนวน 12 ต้น นะคะ ข้อที่ 5 นักเรียน ปลูกชวนชมมากกว่าชบา อยู่ 3 ต้น นะคะ ข้อที่ 6 นักเรียนปลูกไม้ดอกทั้งหมด 65 ต้น นะคะ และข้อที่ 7 เขาให้เรียงลำดับชื่อไม้ดอกตามจำนวนที่นักเรียนปลูกจากมากไปหาน้อยนะคะ ก็จะเรียงได้ว่า 1. เข็ม 2. ดาวเรือง 3. บานชื่น 4. ชวนชม ระหว่างบานชื่นกับชวนชม นักเรียนสามารถสลับที่กันได้นะคะ เพราะจำนวนมันเท่ากันนะคะ และสุดท้ายก็คือชบานะคะ ปลูกน้อยที่สุด ตัวอย่างต่อไป จำนวนนักเรียนชั้นป .4 ที่ชอบอ่านหนังสือประเภทต่างๆ แสดงได้เป็นแผนภูมิแท่งดังรูปภาพ ซึ่งมีระยะห่างระหว่างข้อมูล โดยเพิ่มขึ้นทีละ 10 นะคะ เราก็จะเริ่มมาอ่านค่า ของแต่ละแท่งก่อนนะคะ นิตยสารอ่านค่าได้ 20 คน นิทานอ่านค่าได้ 35 คน สารคดีอ่านค่าได้ 20 คน การ์ตูนอ่านค่าได้ 50 คน นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนชอบอ่าน การ์ตูนมากที่สุดจำนวน 50 คนนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนที่ชอบอ่านการ์ตูนมากกว่านักเรียนที่ชอบอ่านนิตยสาร 30 คนนะคะ นักเรียนที่ชอบอ่าน นิตยสารและ สารคดี มีจำนวนเท่ากันนะคะ ข้อที่ 4 เรียงลำดับประเภทหนังสือที่มีนักเรียนชอบอ่านจากน้อยไปมาก เราก็จะเรียงได้ก็คือ 1. นิตยสาร 2. สารคดี นิตยสารกับสารคดีสามารถสลับที่กันได้นะคะ เพราะมีจำนวนเท่ากัน และลำดับต่อไปก็เป็นนิทานนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นการ์ตูนนะคะ ตัวอย่างต่อไปจำนวนรองเท้าประเภทต่างๆที่ร้านค้าขายได้ใน1สัปดาห์ แสดงเป็นแผนภูมิแท่งในแนวนอนนะคะ ข้อนี้ ซึ่งมีระยะห่างของข้อมูล คือเพิ่มขึ้นทีละ 20 นะคะ เราก็จะมาอ่านค่าของแผนภูมิแท่งก่อนนะคะ รองเท้าแตะอ่านค่าได้ 50 คู่ รองเท้าผ้าใบ อ่านค่าได้ 110 คู่ รองเท้าหนัง อ่านค่าได้ 130 คู่ รองเท้ากีฬา อ่านค่าได้ 120 คู่นะคะ แผนภูมิแท่งนี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนรองเท้าประเภทต่างๆที่ร้านค้าขายได้ใน1สัปดาห์นะคะ ข้อที่ 1 ร้านค้าขายรองเท้าผ้าใบ และรองเท้ากีฬาได้ 230 คู่นะคะ ข้อที่ 2 สัปดาห์นี้ ร้านค้าขายรองเท้าได้ทั้งหมด 410 คู่นะคะ ข้อที่ 3 ให้เรียงลำดับประเภทของรองเท้าที่ร้านค้าขายได้น้อยที่สุดไปหามากที่สุด ก็จะเรียงได้ดังนี้นะคะ รองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้ากีฬา และสุดท้ายเป็นรองเท้าหนังนะคะ ในกรณีที่แต่ละรายการมีจำนวนใกล้เคียงกันมาก จำนวนที่อ่านจากเส้นแสดงจำนวนอาจไม่ตรงกับข้อมูลที่แท้จริง จึงนิยมเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกำกับไว้ที่ปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป เช่น มูลค่าการส่งออกสินค้าของบริษัทเงินดี พุทธศักราช 2557 ถึงพุทธศักราช 2560 แสดงได้ดังแผนภูมิแท่งรูปภาพนี้นะคะ ซึ่งเราจะอ่านได้ว่า พุทธศักราช 2557 มีมูลค่า 144 ล้านบาท พุทธศักราช 2558 มีมูลค่า 198 ล้านบาท พุทธศักราช 2559 มีมูลค่า 185 ล้านบาท พุทธศักราช 2560 มีมูลค่า 170 ล้านบาทนะคะ ต่อไปเรามาดูที่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่ 10.5 จำนวนไม้ผลในสวนของนายบุญมา แสดงเป็นแผนภูมิแท่งในแนวนอนได้ดังรูปภาพนะคะ เขาให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งนี้นะคะ คุณครูฝากนักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ ต่อไปในข้อที่ 2 เป็นจำนวนน้ำดื่มที่ร้านค้าขายได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2560 แสดงเป็นแผนภูมิแท่งได้ดังรูปภาพนะคะ และข้อนี้เขาได้อ่านข้อมูลของแต่ละแท่งไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ที่ข้างบนของแต่ละแท่ง แล้วเขาให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ ในข้อนี้คุณครูก็ฝากนักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 10.6 ข้อที่ 1 ความจุของเขื่อนที่สำคัญในประเทศไทยนะคะ แสดงออกมาเป็นแผนภูมิแท่ง ได้ดังรูปภาพ เขาให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมินะคะ ฝากนักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 จำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามาชมอุทยานแห่งชาติพุเตย ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2559 ถึงกันยายน 2560 ซึ่งแสดงออกเป็นแผนภูมิแท่งได้ดังรูปภาพนะคะ เขาให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมินะคะ คุณครูฝากนักเรียนทำตรงนี้เป็นการบ้านด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ